ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธของบริษัทอเนกแมชชีนารีนะคะ ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากคุณปิยวรรณเข็มเงินนะคะ ให้เกียรติเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะรบกวนทางคุณปิยวรรณเนี่ยช่วยแนะนำความเป็นมาของบริษัทนิดนึงค่ะ ว่าทำธุรกิจอะไรมีประวัติความเป็นมาแบบไหนค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณอเนกสินนะคะ พอดีท่านเดินทางมายังไม่ถึงนะคะ ก็บริษัทของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ดำเนินการเกี่ยวกับการผลิตออกแบบสร้างเครื่องจักรนะคะ เกี่ยวกับเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์เครื่องล้างบรรจุปิดฝา แล้วก็ดำเนินการธุรกิจนี้มายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ค่ะเราไม่ทราบว่าอ่าทางบริษัทอเนกแมชชีนารีเองอ่ะเอ่อมีจุดเด่นหรือมีความแตกต่างอะไรที่จะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาด้านนวัตกรรมด้านการผลิตบ้างไหมคะแบบมีจุดเด่นแบบไหนบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับบริษัทอเนกแมชชีนารีนะคะ เราออกแบบโดยฝีมือออกแบบโดยวิศวกรคนไทย แล้วก็ผลิตสร้างเครื่องจักรโดยคนไทยนะคะ แล้วก็เครื่องจักรของเราเนี่ยเป็นแบบ customize เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้สร้างเครื่องจักรที่เป็น pattern หรือว่าเป็นสต็อกไว้ เราจะมีการรับออเดอร์มาจากลูกค้า เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างเครื่องจักรแต่ละตัวเนี่ยจะเหมาะสมกับลูกค้า case by case ไม่ว่าจะเป็นกำลังผลิตหรือว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยค่ะ ก็จะ
ค่ะ
เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ก็ก็รับออกแบบตามดีไซน์
ใช่ค่ะ
ของทางลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะแบบหลากหลายกันเลยทีเดียวเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วสำหรับอ่าช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็ สาม ปีได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเอ่อทางบริษัทอเนกแมชชีนารีเองเนี่ยมีแผนที่มีแผนปรับตัวที่จะรองรับการเอ่อฟื้นตัวของธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ บริษัทอเนกแมชชีนารีก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหลายๆประเทศแล้วก็หลายๆโรงงานทั้งทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเองก็มีนโยบายควบคุมการเดินทางอาจจะเดินทางไป service หรือว่าไปประกอบติดตั้งเครื่องจักรลำบาก แต่เราก็ยังมีการ conference โปรโมทสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ หรือว่าการนำเสนอสินค้าใหม่ให้กับลูกค้าทาง
ค่ะ
video conference ส่วนภายในประเทศเราก็ยังมีการโทรติดต่อสอบถามกันตลอด เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็ไม่ได้กระทบกับบริษัทอเนกมากมายอะค่ะ เพราะว่าเรายังมีการติดต่อลูกค้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีโอกาสที่เราได้ขายภายในประเทศอีกด้วย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าการนำเข้าต่างประเทศอาจจะมีความลำบากอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโอกาสของเราที่ได้ขายภายในประเทศด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมามามาช่วยเนาะ
ค่ะ
อ่ามาช่วยหลาย ๆ ช่องทาง
ค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับอ่าอย่างอย่างที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ทั่วโลกเนี่ยอ่าให้ความสำคัญกับ การเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการลดการใช้พลังงานเนาะการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงนโยบายความยั่งยืนทางธุรกิจ
ค่ะ
อ่าไม่ทราบว่าทาง ANAKE Machinery เองมีแนวคิดอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้อะค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ อ่า บริษัทอเนกนะคะ ก็เป็นบริษัทเล็กๆนะคะ แต่ว่าทางผู้บริหารค่ะ ก็มีการ อ่า ปรับใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอานำเข้ามาใช้ในโรงงานเพื่อไม่ ไม่ได้ อ่า เพื่อลด ลดปัญหาตรงนี้อะค่ะ แล้วก็การขนส่งไม่ว่าจะเป็น อ่า ขนส่งชิ้นส่วน อ่า อะไหล่ต่างๆที่ลูกค้าสั่งเนี้ยค่ะ เราก็ถ้าลูกค้าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ช่างของบริษัทอเนกไปเปลี่ยนให้หรืออะไรเงี้ย เราก็จะเลือกใช้ขนส่งสาธารณะค่ะ แล้วก็ อ่า เป็นการขนส่งฝากรถตู้ไปหรือว่าส่งทางพัสดุเนี้ยค่ะ เพื่อลดการเดินทางตรงนี้ไปค่ะ
อ๋อค่ะ เราสุดท้ายเลยทางบริษัทอเนกแมชชีนารีมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่มาโชว์ในงาน PROPAK ประจำปี สองพันยี่สิบสาม บ้างเอ่ย
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราเอาเครื่องบรรจุน้ำดื่มมา มาโชว์นะคะ เพราะว่าน้ำดื่มก็ยังเป็นปัจจัยหลักที่ไม่ว่าจะใครนะคะ ก็ต้องดื่มน้ำนะคะ แล้วก็ บริษัทของเราก็ยังมุ่งเน้นการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราได้เป็น partner กันที่เลือกใช้ก็
อ่าค่ะ
ก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าการสร้างเครื่องจักรจากวัตถุดิบที่ดี วัสดุที่ดีก็จะทำให้เป็นเครื่องจักรที่ดีค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับอ่าเครื่องจักรนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่บูธของบริษัทอเนกแมชชีนารีค่ะ ก็บูธจะอยู่ที่บูธ บี สี่สิบเอ็ด นะคะฮเก้าสิบแปด
ค่ะ
หากลูกค้าท่านใดก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสอบถามกันก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณปิยวัฒน์มากนะคะที่ให้เกียรติกับทางบริษัท
ค่ะ
เอ็ม ซี ประเทศไทยนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณ SMC เหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ขอจบกันไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ